ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จอมเปลี่ยนบรรยากาศจากทุกครั้งพาคุณลูกค้าดูที่ดินแนวบ้านสวน ตอนนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินติดน้ำวิวดีคลองสิบสองค่ะ ที่ดินชุดนี้ดีงาม ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถนนหน้าแปลงเป็นถนนคอนกรีตกว้าง ส่วนด้านหลังก็เป็นวิวดีติดน้ำติดคลองสิบสอง ช่วงเย็นมาอากาศดีมากค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ต้องการหาที่ดินปลูกสร้างบ้านที่อยู่ใกล้น้ำติดน้ำแปลงนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ แปลงนี้ขนาด สองร้อย ตารางวา เราเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวา ราคายกแปลงก็อยู่ที่ สาม ล้านบาทค่ะ คุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้นะคะ กรณีผ่อนคุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ ห้า ปีนะคะ ที่ดินติดน้ำคลองสิบสอง อยู่ใกล้เส้นรังสิตนครนายก ไม่ถึง หนึ่ง กิโลค่ะ อยู่พิกัดคลองสิบสองธัญบุรีนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ที่นี่ถือว่ามีชุมชน คุณลูกค้าท่านไหนที่ต้องการที่ดินติดน้ำเอาไว้ปลูกบ้านแนะนำแปลงนี้ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ณ จอมาสบายใจที่ดินติดน้ำสดได้ผ่อนได้ขอบคุณมากค่ะ